สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้ทางช่องน้องเอพารวยด้วยนะคะ เลขปู่38ก็เข้าอีกแล้วนะคะ ก็เป็นเข้ามา2งวดติดๆเนาะปู่ให้72ออก27ก็ถือว่าแม่นนะคะท่านผู้ชม ปู่บอกว่า งวดนี้ก็ ปู่ก็พูดเหมือนเดิมนะคะจัดหนักได้เลย ซื้อเยอะได้เยอะซื้อน้อยได้น้อยนะคะ ปู่บอกมั่นใจนะคะ งวดนี้ปู่ให้451 528 5128เน้นนะคะเน้น2ตัวนะคะ51นะคะ ล่าง39 37 27เน้นอยู่ที่39นะคะล่างนะคะ แอดก็เอามาให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะคะเลือกเอา เลขที่ตัวเองชอบนะคะเลขมีเข้ามีหลุดนะคะซื้อก็ขอให้มีสติซื้อตามกำลังที่มีนะคะสนับสนุนรัฐบาลชุดเด็ดเน้นล่างนะคะงวดที่ผ่านมาให้81ออก18นะคะงวดนี้นะคะให้50 53 57 55นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะเลขมีเข้ามีหลุดนะคะขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะเป็นแนวทางนะคะ